สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผู้ที่เกิดในลัคนามีนนะคะ ถ้าหากคุณไม่รู้ลัคนาเกิดก็สามารถที่จะใช้ราศีมีน รับฟังคำพยากรณ์ได้เช่นกันและแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปด้วยนะคะ เอาละค่ะ ในเดือนธันวาคมก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วเนาะ ก็ถือว่าพวกเราได้ผ่านอะไรที่หนักหนาสาหัสผ่านอะไรมามากมายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าที่จังหวะของดวงดาวหลายดวงเลยนะคะ ที่จะเคลื่อนย้ายโคจรดึงดูดสิ่งดีๆ โอกาสดีๆมาสู่ตัวคุณนะคะและอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลอย่างไรบ้าง กับโชคชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ก็ขอเชิญรับชมรับฟังคำพยากรณ์กันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน แม่หมอขอเริ่มต้นกันที่ภาพรวมดวงชะตา ภาพรวมชีวิตโดยทั่วๆไปในเดือนนี้ก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณนะคะ ในตอนนี้ยังสถิตยังโคจรอยู่ในราศีกุม ซึ่งเป็นภพวินาศของดวงชะตานะคะ ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่เรียกว่าโลกส่วนตัวของคุณค่อนข้างสูงค่ะ จะเป็นช่วงที่รักสันโดษเบื่อหน่ายสิ่งรอบข้างนะคะ ในบางคนนะจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังซุ่มทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ค่ะ เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะกับการศึกษาค้นคว้านะคะ วางแผนการอยู่เบื้องหลังการไม่ออกหน้านะคะแต่นะคะการที่ดาวไปอยู่ในวินาศก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีความสุขไปทั้งหมดนะคะ ดาวตนุลักษณ์ไปอยู่ในวินาศบางครั้งบางคราวนะคะ หมายถึงคุณมีความสุขกับสิ่งที่เรียบง่ายนะคะ ได้อยู่กับสิ่งที่เราชอบแต่คนอื่นไม่เข้าใจก็ได้ค่ะ ใดๆก็ตามแต่ถือว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณต้องตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ คนมีน ห้ามคิดเองเออเองนะคะ ต้องปรึกษาคนรอบข้างให้ดีก่อน ก็แค่นั้นล่ะค่ะที่ต้องเตือน แต่ในส่วนที่ดีนะคะ เดือนนี้คือดาวอังคารจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ทำให้ดวงการเงินของคนมีนเข้มแข็งมากเลยนะคะ คุณมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการเงินสินทรัพย์ และดาวศุกร์ตัวแทนของการเงินโชคลาภของคุณนะคะ ตั้งแต่ในวันที่ สาม ธันวาคม จะโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในลาภะเรือนแห่งโชคลาภความสำเร็จนะคะ ก็ถือว่าโอกาสทองของคุณมาถึงแล้วนะคะ จะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขในหลายๆเรื่องค่ะ จะมีบรรยากาศของความสนุกสนานเข้ามามากขึ้น สหัชชะลาภะนะคะ เพื่อนฝูงสังคม การเดินทางจะนำโชคดีมาให้ มรณะลาภะนะคะ ก็จะทำให้บางคนมีโอกาสในการที่จะได้รับมรดกตกทอดนะคะ ได้ลาภได้ผลก้อนใหญ่นะคะ ได้เงินประกันนะคะ ได้เงินตกเบิกต่างๆนะคะ ได้ทรัพย์สินอสังหาต่างๆด้วยนะคะ และหลายๆคนก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่แปลกใหม่ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะหายท้อหายอึดอัดหายเบื่อหายเซ็ง ธันวาคมนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าที่ชาวลัคนาราศีมีน คุณจะเฮงจะปังกับเขาบ้างแล้วนะคะ ในด้านการงาน ถึงแม้ว่าดาวการงานของเราจะอยู่ในวินาศ แต่ว่าในเรือนการงานกัมมะของคุณนะคะ จะมีทั้งดาวพุธและดาวอาทิตย์ โคจรเข้ามาสถิตอยู่ ดังนั้นถ้าเราพูดถึงในเรื่องของไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ไขปัญหา ปฏิภาณไหวพริบต่างๆ ธันวาคมนี้คนมีนจะจัดเต็มเป็นอย่างมาก ถึงแม้คุณต้องไปเจออุปสรรคปัญหา คุณจะหาหนทางในการที่จะเอาตัวรอดผ่านไปได้ การงานที่เคยผิดพลาดเสียหายไปก่อนหน้า ก็อาจจะสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์กลับจากร้ายกลายเป็นดีได้ หรืออย่างน้อยที่สุดนะคะ ในช่วงนี้คุณก็อาจจะได้ในส่วนของต้นทุนคืนจากสิ่งที่เสียหายไปแล้วก็ได้ค่ะ สำหรับโครงการเก่าๆที่เคยพักเอาไว้นะคะ ถูกระงับไปก็อาจจะใช้ช่วงเวลานี้เอามาปัดฝุ่น ปั้นโครงการใหม่ขึ้นมานะคะแต่ว่าในบรรยากาศของที่ทำงานนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าจะมีทั้งมิตรทั้งศัตรูเข้ามาพร้อมๆกัน อาจจะต้องไปเผชิญอุปสรรคก่อนนะคะ จากนั้นจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เก่งกว่าสันทัดกรณีกว่าในภายหลัง ภาพรวมการงานนะคะ คนมีอาจจะมีอะไรให้คุณต้องทำเยอะแยะมากมายไปหมด คุณเองก็เบื่อกับปัญหาเดิมๆ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะประคองตัวเองผ่านมันไปได้นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภ ถึงแม้ว่าดาวการงานจะวินาศแต่เรื่องของการเงินต้องบอกว่าจัดเต็มค่ะ เพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ เขาโคจรได้มาตรฐานที่เป็นเกษตราธิบดี อยู่ในภพสุภะ ภพแห่งความเจริญรุ่งเรืองความดีงามความสุขความสำเร็จ ดาวการเงินของเราเข้มแข็งเป็นอย่างมาก และยังโคจรอยู่ในเรือนที่ดี ทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณนะคะเดือนนี้น่าจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คนที่มีกิจกรรมมีการงานที่เกี่ยวเนื่องกับต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ทำงานต่างประเทศ ค้าขายออนไลน์นะคะ เดือนนี้ยอดค้าขายจะทะลุเป้า รายได้จะดีมาก เครดิตทางการเงินก็จะได้รับความช่วยเหลือค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีเงินทองพอใช้จ่ายนะคะ และจะได้ใช้กับความสุขส่วนตัวอย่างเต็มที่ค่ะ จะได้เที่ยวได้สังสรรค์ในช่วงปีใหม่อย่างสบายใจ นอกจากดาวการเงินจะเข้มแข็งแล้วนะคะ ดาวศุกร์เขาก็ยังโคจรอยู่ในเรือนโชคลาภของคุณอีก เพื่อนฝูงสังคมการเดินทางจะเป็นสิ่งที่อำนวยโชคให้ การติดต่อเจรจานะคะ ไปพบปะผู้คนเนี่ยจะเกิดลาภเกิดผล มีโชคจากการเดินทางจากการเจรจาติดต่อเข้ามาในระยะนี้นะคะ ส่วนดาวเสาร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนลาภะที่เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆในตำแหน่งเกษตรก็ทำให้โอกาสดีๆของคนมีนนะคะ จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ หรือคุณจะซื้อจะขายอสังหาที่ดินสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ในช่วงนี้ เป็นโอกาสทองของคุณแล้วค่ะ เพราะว่าการที่จะเข้าไปแสวงหากำไรจากสินทรัพย์ต่างๆ เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยสำหรับคุณ ในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวศุกร์โคจรเข้ามาเป็นลาภะ ก็ส่งผลในเรื่องของการที่คุณจะเป็นที่รักใคร่ มีเสน่ห์กับผู้คนรอบตัว ใครที่ยังไม่มีคู่นะ คุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจนะ เจอคนที่คลิกกับคุณนะคะ จากที่ทำงานหรือว่าการที่ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะ การได้พบปะสังสรรค์กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นสื่อที่นำความรักมาสู่ตัวคุณส่วนคนมีคู่นะ ความรักนะคะ ช่วงนี้แฟนคุณก็อาจจะบ้างาน หรือว่าแฟนงานค่อนข้างเยอะค่ะ จนบางทีมีเวลาให้กันน้อยมากเลย บรรยากาศของความรักนะ จะดีมากแล้วก็กลับมาหวานกันอีกครั้งนะ คนมีนก็จะเป็นช่วงหลังวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมไปแล้วนะคะ เพราะว่าดาวคู่ครองจะย้ายเข้าไปโคจรในลาภะ หลายๆคนจะได้โชคจากแฟนค่ะ ได้ของมีค่าจากคนรักก็ได้ในช่วงปลายปีสิ้นปีนะคะ ในด้านสุขภาพ คุณต้องระวังอันตรายจากการเดินทางนะคะ อุบัติเหตุที่เกิดจากความไม่คุ้นชินในเส้นทาง ในบางคนนะ คุณมีโอกาสจะบาดเจ็บจากการที่เหมือนกับ ผิดท่าผิดทางค่ะ เช่นเส้นพลิกกล้ามเนื้ออักเสบก็ได้ ที่สำคัญนะ คนมีในเรื่องของความเครียดสะสม การคิดมากคิดเยอะนะคะ ตรงนี้คุณต้องระวังให้มากด้วยนะคะ ในส่วนวันที่โชคไม่ค่อยดี ไม่ค่อยแฮปปี้กับชีวิต จะได้แก่วันที่ หนึ่ง สอง เก้า สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด และวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่ เสี่ยงทายได้ไพ่ สามคทา สามถ้วย และ หกถ้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ สำหรับไพ่ในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ให้พลังงานในด้านดีๆทั้งนั้นเลยเนาะสามคทาที่เข้ามานะคะ ถ้าเราหมายถึงชีวิตโดยภาพรวมนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังมองไปข้างหน้าเพื่อที่จะแสวงหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง หลายๆคนก็อาจจะกำลังวางแผนวางแผนนะว่าปีหน้าฟ้าใหม่เราจะเอายังไงกับชีวิตนะคะ บางคนก็อาจจะอยากย้ายงานย้ายบ้านนะ อยากเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิต พอมีไพ่สามคทาเข้ามานะคะ ก็เป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าคุณจะได้มองเห็นโอกาสนะ ที่คุณจะได้ก้าวไปจากจุดเดิมที่เคยอยู่ เรียกว่านะ น่าจะเป็นช่วงเวลาในการมองหาความก้าวหน้าใหม่ๆให้กับตัวเองส่วนสามถ้วยนะคะ ก็หมายถึงบรรยากาศของการเฉลิมฉลองนะคะ การสังสรรค์บรรยากาศของความสุขค่ะ และไพ่ใบปิดของเราก็ยังเป็นไพ่หกถ้วยด้วยเนาะ เอาล่ะเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเพื่อนสังคมของคุณมาโคจร อ่า อยู่ในเรือนที่ สิบเอ็ด นะคะ แปลว่าเพื่อนจะนำโชคมาให้ จะมีโอกาสได้เจอมิตรภาพดีๆ ไปเจอกัลยาณมิตรที่ดีค่ะบางคนจะได้รับการช่วยเหลือ support จากคนรอบข้างในยามที่เราลำบากนะคะ ถ้าคุณต้องการความเพลิดเพลินใจนะคะ หาความผ่อนคลายให้มองหาจากเพื่อนๆ จะมีคนที่ทำให้คุณสบายใจขึ้นได้ในระดับหนึ่งนะคะ และใครที่อาจจะกำลังจมอยู่กับความผิดหวัง เก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ ไพ่แนะนำว่าคุณอาจจะต้องลองเปิดตัวออกมาหาโลกภายนอกบ้าง หาใครสักคนที่คุณไว้ใจค่ะแล้วเล่าแล้วระบายให้เขาฟัง มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้พบเจอเส้นทาง ที่จะนำคุณออกจากปัญหาจากความทุกข์ใจได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ หากท่านใดนะคะที่ให้เกียรติสละเวลากดไลค์ กดแชร์ กดดูคลิปนะ กดคอมเมนต์แม่หมอมาโดยตลอดเลยนะคะ แม่หมอและทีมงานก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ